สวัสดีค่ะ สาวๆ BLACKPINK ปังไม่หยุดถูกจารึกชื่อไว้ใน GUINNESS World Record ในฐานะเจ้าของสถิติศิลปินกลุ่มหญิงที่มียอดสตรีมสูงสุดใน Spotify คลิปนี้ค่ะมาอัปเดตข่าวความปังของสาวๆ BLACKPINK จาก GUINNESS World Record ที่ล่าสุดได้ประกาศบนเว็บไซต์ว่าไอคอน K-pop BLACKPINK ที่มีเพลงฮิตไปทั่วโลกตอนนี้ ได้กลายเป็นวงศิลปินหญิงที่มียอดสตรีมสูงสุดบน Spotify แล้วอย่างเป็นทางการ ด้วยยอดสตรีมทั้งหมดกว่า แปดพันแปดร้อยสิบ ล้านครั้ง สำหรับวง BLACKPINK ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วงประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด สี่ คนได้แก่โรเซ่ เจนนี่ ลิซ่า และจีซู มีเพลงฮิตยอดนิยมได้แก่ How You Like That เจ็ดร้อยสี่สิบหกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสาม สตรีม Kill This Love หกร้อยเจ็ดสิบสองล้านแปดหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ สตรีม และ DDU-DU DDU-DU ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสอง สตรีม พวกเขาออกทัวร์ทั่วสหรัฐอเมริกาและยุโรปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีการแสดงในเอเชียและออสเตรเลียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาชิกทั้ง สี่ คนของ BLACKPINK มีผู้ติดตามอย่างน้อย หกสิบหก ล้านคนบน Instagram ในขณะที่บัญชีร่วมของวงที่มีผู้ติดตามมากถึง ห้าสิบสาม ล้านคน แม้จะประสบความสำเร็จแต่เมื่อเร็วนี้สาวๆ ก็ได้แตกแขนงออกไปในฐานะศิลปินเดี่ยว ซึ่งแน่นอนว่าพวกเธอนั้นก็ประสบความสำเร็จในทันที และย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โรเซ่กลายเป็นศิลปินคนแรกที่ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard Global ในฐานะศิลปินเดี่ยว และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มด้วยซิงเกิลเปิดตัวของเธอ On the Ground ในฐานะวงดนตรี BLACKPINK ยังคงมีสถิติมากมาย รวมถึงผู้ติดตามมากที่สุดสำหรับวงดนตรีบน YouTube เช่นเดียวกับการกลายเป็นกลุ่ม K-pop กลุ่มแรกที่ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตอัลบั้มของสหราชอาณาจักรหญิง และเป็นกลุ่ม K-pop กลุ่มแรกที่ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตอัลบั้มของสหรัฐอเมริกาหญิง นอกจากนี้ก่อนหน้านี้ทั้ง สี่ คนยังได้รับตำแหน่ง Guinness World Record สำหรับวิดีโอ YouTube ที่มีคนดูมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก และมิวสิกวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก อย่างไรก็ตามสถิติเหล่านี้ถูกบันทึกโดยเพื่อนร่วมวง K-pop อย่าง บี ที เอส สำหรับซิงเกิล Dynamite ของพวกเขา ปัจจุบัน Spotify มีผู้ใช้มากกว่า สี่ร้อยแปดสิบ ล้านคนทั่วโลก ทำให้ผู้ชมทั่วโลกสามารถเข้าถึงแนวเพลงอย่าง K-pop ได้มากขึ้น และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความปังของสาวๆ BLACKPINK กับการถูกจารึกชื่อไว้ใน Guinness World Record อีกครั้ง สุดท้ายแอดต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ